สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้า พ้อกันเช้านี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่ สิบสี่ เดือนกันยายนครับ คือเก่าล่ะ พาทุกคนมาเก็บเห็ดครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดไคนะครับ มาเบิ่งว่าสิได้บ่น้อ โอ้ มีคนเก็บไปแล้วครับ มีคนเก็บไปแล้วหม่องนี้เนาะ มีคนเก็บไปแล้วครับบัดนี้ พ้อตั้งแต่เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดข่าครับ พ้อแต่เห็ดข่าเนาะ พ้อแต่เห็ดข่านะครับ นี่เนาะ เราก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เลาะไปเรื่อยๆ เผื่อเจอนะครับ เราก็เลาะมานะครับ เลาะมาแล้ว มาเรื่อยๆ อ้าว เราก็มาเจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วก็เก็บเอาครับ เก็บเอาเนาะครับ อันใดพอเก็บก็เก็บ อันใดบ่พอเก็บก็เอาไว้ให้เพิ่นได้ครับ นะทุกคน ว้าว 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 อู้ สุดยอดเลย แม่นเบิดเด้ครับ ใช่หมดเลย เราก็จะเอาแต่ดอกใหญ่นะครับ ดอกน้อยๆก็บ่เอาครับ นี่ก็คือจุ่มสามดอกนี่นะครับ แม่นเบิด ว้าว นี่นะครับ ปลูกไว้คือเก่านะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะตรงนี้นะครับ มีหลาย เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เลาะมา เจอ นี่นะครับ หันมาข้างหลังบาดนี้ นี่นี่โอ้ โอ้ยโอ้โห น้องหมาข่อยมาแบบรุนแรง เกือบเป็นเตะเห็ดข่อยมุนอุ่ยปุย เกือบเป็นเตะเห็ดข่อยทุกคน เป็นยังไงล่ะครับ หมานหมานกันอีกแล้ววันนี้ หมานกันอีกแล้ว ดูกันยาวๆไปเลย มีอีกไหมเนาะ ดอกเล็กๆครับดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่ ดอกน้อยๆเพิ่น ไปต่ออีกครับไปต่ออีก มีไหม แถวนี้มีไหม แถวนี้ไม่มี แต่เห็นอีกแล้วหนึ่งดอก นี่นะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม